ไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของไต้หวันกับจีน
อา อามา
ใช่ไหมเรื่องนี้พลาดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อวันที่2สิงหาก็เนี่ยเมื่อวัน2 วันนี้เองเมื่อวานนี้เองค่ะก็คือว่ามีการมาเยือนของคุณแนนซี่เพโลซีนะคะ
เมื่อวานนี้เองค่ะ ค่ะ
มาเยือนไต้หวันถามว่าทำไมถึงเป็นประเด็นนั่น
อา นานนะ <chuckles>
เขาบอกว่ามันเป็นการที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐอะค่ะ
ค่ะ
มาเยือนไต้หวันในรอบ25ปี
โอ้โฮยัง
เห็นไหม แล้วเราก็ทราบกันอยู่ว่าจริงๆตามหมายกำหนดการเนี่ยตั้งใจจะมาตั้งนานแล้วซึ่งจีนก็แบบว่าพูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่านะอย่านะใช
อา อย่าให้มานะอย่าเข้ามานะ
่ ใช่แต่ท้ายที่สุดก็มา
มาค่ะ
ท่ามกลางความแบบว่าลุ้นกันว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นไหมใช่ไหมคะทุกคนก็แบบนั่นใหญ่เลย
อา ค่ะ
ท้ายที่สุดถามว่าเกิดอะไรขึ้นไหมคะจนถึงวันนี้ก็มีการซ้อมรบเนาะ
ก็ไม่ ใช่
ก็เป็นการแสดงศักยภาพกันก็คือว่า
ทางทหารของเขา
เพราะถามว่าจริงๆก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่จีนเองก็คือไม่ยอมเหมือนกันก็ต้องแสดงให้เห็นเลยว่าแบบ
เขามีศักยภาพทางนี้
ใช่แต่ว่าวิธีการก็ถามว่าไต้หวันก็ ต้องอันนั้นเหมือนกันนะวิธีการเขาคือเขาซ้อมรบ ใช้กระสุนจริงด้วย
โอ้
ยิงจริงด้วยใช่แล้วท้ายแล้วที่แย่กว่านั้นคือเขาล้อมค่ะ
หนักขึ้นไปอีก ล้อมเกาะใช่ไหมคะ
ล้อมเกาะเลยเพราะฉะนั้นไต้หวันไม่มีทางออกแน่นอนก็คือเขาก็เหมือนแสดงและโชว์ให้เห็นนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็พร้อมจะแบบ
โอ้โฮ ลุย
ลุยเต็มที่นะ
อื ม
ถามว่านโยบายจีนเดียวสำคัญยังไงสำหรับจีน
อาว่าไงคะ
ก็คือ One China Policy ของเขาก็คือ
ค่ะ
จีนนะคะเขายืนยันตลอดเวลานะคะว่าเขาเป็นประเทศจีนประเทศเดียว
เทศเดียวใช่ค่ะ
เขากับไต้หวันเป็นประเทศเดียวกันใช่แต่คราวนี้ในเราทราบกันอยู่ว่าทางไต้หวันเองก็มีแนวคิดบางส่วนของคนไต้หวันบางส่วนเนี่ยที่เขาอยากจะแยกประเทศว่าเขาเป็นไต้หวันนะ
หนึ่งเดียวกันใช่ค่ะ ใช่ เป็น ไต้หวันนะไม่ใช่จีนใช่ค่ะ
ไม่ใช่จีน ใช่คราวนี้อันนั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่านั้นแต่ว่าถามว่าในไต้หวันเองมันก็มีข้อถกเถียงนะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงว่าในคนในหลายๆ generation ของไต้หวันนะคะ
ก็ยังมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่ทั้งหมดนะที่จะเห็นด้วยแต่ว่าถามว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
อา ค่ะ อืม
ที่แบบฮือฮาเพราะเหมือนก็ต้องเป็นเด็ก gen ปัจจุบัน
Gen ใหม่ที่เล่น social แล้วอา
gen ใหม่ ที่เล่นโซเชียลซึ่งส่วนใหญ่อันนี้ก็คือจะแบบสนับสนุนว่าฉันเป็นไต้หวันนะสนับสนุนประชาธิปไตยก็คือไม่อยากจะเป็นไม่อยากอยู่ภายใต้จีนไม่อยากอยู่ภายใต้ระบบการปกครองที่เคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ในบรรดาของอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนดังๆทั้งหลายที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ
อืม แสดงว่าใช่ว่ามีความคิดเห็นทางด้านไหน
ใช่อย่างตอนนี้ที่คนไทยฮือฮากันก็คือคุณแจ็คสันหวัง
คุณแจ็คสันคนนั้นนะคะ
ก็มีการแบบโพสต์ต้องไปดูตามโซเชียลจะมีการแบบขึ้นเครื่องหมายจีนเดียว
ใช่ค่ะ เป็น เป็นรูปสีแดงแล้วเป็นตัวหนังสือใช่ค่ะ
เป็นรูปสีแดงนะคะแล้วตัวอักษรก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเขาสนับสนุนความเป็นจีนเดียว
ในความคิดเห็นด้านนี้เหมือนกัน
ซึ่งด้านนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือดาราจีนทั้งหลายก็จะมาแนวนี้กันหมดใช่ไหมคะ
ใช่อย่างคุณแจ็คสันก็เป็นชาวฮ่องกงเป็นคนฮ่องกงก็คือสนับสนุน
ใช่ๆซึ่ง เรื่องนี้จริงๆแล้วก็คือทางคุณสีจิ้นผิงเองจริงๆเขาแสดงความแบบ
ค่ะ
เจตจำนงชัดเจนแจ้งไปทางแบบสหรัฐเนาะว่าอย่านะอย่ามานะ
เตือนแล้วฉันเตือนแล้ว <chuckles>
เตือนหลายรอบแล้วเขาก็บอกแล้วว่าฉันแบบจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อยับยั้งการเข้ามาสนับสนุนกันแบบว่าให้เป็น
ค่ะ อืม
อย่างนี้ถามว่าคุณแนนซี่เพโลซี่สำคัญยังไง
ค่ะ
ถามว่าเราก็เอ๊ะตำแหน่งเขาคืออะไรคือประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ
อ๋อ
ถามว่าดูแล้วมันก็ ประธานสภาเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าจ่ริงๆเนี่ยเขาถามว่าเท่ากับว่าเป็น1ใน3แคนดิเดตผู้นำของสหรัฐคือกรณีที่แบบประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีไม่อยู่เขานั่นแหละจะเป็นคนที่ 3
ใช อื ม ใช่คนที่ 3 อืม
ถามว่าสำคัญก็คือเขาเป็นส่วนของฝ่ายอย่างที่เราทราบกันถ้าระบบประชาธิปไตยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะมีเป็นฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัติ
ใช่ค่ะ
นี่เขาก็เป็นผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติอันดับที่ 1 ถามว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ ก็ไม่เบาแล้ว <chuckles>
แม้ทางฝ่ายบริหารจะบอกว่าไม่ได้สนับสนุนนะแต่ในความเป็นจริงๆก็ย่อมไม่เชื่อถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ว่ามันก็เอ๊ะยังไงใช่ไหม
เอ๊ะใช่
เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์ความคืบหน้าต่อไปมันจะเป็นยังไง
ใช่ก็ไม่รู้ว่าจะคุกรุ่นมากขึ้นหรือว่าจะเบาลงยังไง
เรื่อง ใช่ เรื่อง ลุ้นระทึกนะคะแต่ถามว่าแบบมันมี
ใช่ค่ะ
background หลายเรื่องที่แบบว่าจีนเองเขาก็บอกว่า สหรัฐอเมริกาทำไม่ถูกเพราะว่า
อืม
สหรัฐก็เป็นคนยืนยันเองนะคะว่าแบบว่าเป็นคนยืนยันเองว่าเขาเป็นจีนเดียว
อืม
ในกฎบัตรสหประชาชาติก็ระบุว่าจีนเป็นจีนเดียวเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรจะไปแหกสิ่งที่คุณแบบว่ายืนยันอะ
ค่ะ ใช่ อา
การที่คุณไปสนับสนุนไต้หวันก็ไม่ถูกต้องนี่คือในมุมของจีนเขาคิดอย่างนั้นในส่วนของสหรัฐเองก็จะคิดอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการแบบว่า
ค่ะ อืม ความเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ความเห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
เราในฐานะแบบว่าผู้ร่วมสังเกตการณ์
อาใช่ๆพูดภาษา
<laughs> เราควรเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์นะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าชอบหรือไม่ชอบประชาธิปไตยอย่างที่บอกหรือว่าจะเลือกแนวทางไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันมีเรื่องของแบบยุทธศาสตร์ทางการทหารยุทธศาสตร์ทางการค้ามีหลาย
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ ใช่
ๆเรื่องที่มันทำให้
อากระทบกันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรกันไป
ใช่เพราะฉะนั้นทั้งสองชาติมหาอำนาจเขาก็ย่อมยอมกันไม่ได้
อื
เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า
ม
ระบบโลกเศรษฐกิจโลกหรือแนวทางในทางการต่อสู้กันทางการค้าแบบพวกนี้มันจะเดินดำเนินหน้าไปทางไหน
ใช่ค่ะ
เรื่องหนักๆนะ
ใช่หนักมากเครียดกันไปเลย
เครียดกันไปเลย